ค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไง
ยังไม่ให้เข้าร้านได้ไหมคะ
ได้
ขอต้อนรับเข้าสู่โต๊ะหนูแหม่มนะครับผม
ไอ้ยสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่วันนั้นให้เจ้านายมาเป็นแขก
ใช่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 
ประทับจิตประทับใจมาก
อาบอกหนูบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาหนูแม่เนี่ยบอกอาไปไหนออกรายการฮะตกสองคนตกใจว่าช็อกมากคือ
ช็อกไหม ฉันช็อกมากกว่า
คุณไตรภพ วีรพัฒน์ไม่เคยไปไหนครับ
แล้วก็ถามว่าเดี๋ยวก่อนคือใครไปทำอะไรหรือเด็กเรามีมนอะไรใดไปเชิญแล้วพี่รับปากมาคะ
เออหนูงงมาก
หนูเป็นเกียรติในชีวิตอันสูงสุดของชีวิตเลย
เขาบอกว่าเขา
ไม่
รักพี่มากเขาบอกไม่ว่าจะตรงไหนเขาก็จะไปเขาบอกงี้เลย
จริงๆเขา
แต่วันนี้อาไม่มาเนาะ
ไม่มาวันนี้อาส่งเรามาวันนี้เราเดินทางมาที่อันนี้เขาเรียกเซ็นทรัลเอมบาซีนะ
ไม่มา มาพัก
ใช่
ใช่
ผมขึ้นมาชั้น
ค่ะใช่
4 และนี่คือ
ใช่ค่ะ
20 Nails อันนี้กี่ปีแล้วพี่
ถ้าเป็น Embassy เนี่ยน่าจะเท่ากับตึกอะค่ะเพราะว่าเรามาวันเดียวกันกับที่ตึกเปิดเลยแต่ถ้าแบรนด์
อ๋อเหรอ
Twenty Nail Studio เนี่ย20แล้วค่ะ
แบรนด์เนี้ย โอ้ยินดีด้วยพี่
แบรนด์นี้
20 ปี
20 ปี20 ปีอยู่นานอยู่ทนแล้วก็ทนอยู่
ขาจะออกพอดีไปเดี๋ยวเราเข้าในดีกว่าเราเข้าในดีกว่า
ไม่ใช่ ไป ค่ะเชิญค่ะอุ้ยค่ะอุ้ย
โง่จริงๆ
พี่อ๋อทำไมเป็นคนอย่างนี้
เมื่อไรจะพัฒนาเนี่ยฮะ
ลงทุนมากเลยอ่ะ คุณจะทำอย่างนี้
นี่ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นผมอยู่นี่ผมอยู่
ทำไม
20 Nail Studio ดูนามบัตรเขาดิ
อุ้ยแต่จริงนะจะบอกว่าเราขอพูดถึงอย่าดังมากเพราะเราจะรบกวนลูกค้า
โอเค
เรามีลูกค้า
พูดไปเถอะเราแจ้งลูกค้าแล้วลูกค้าไม่ว่า
เรามีลูกค้าจริงๆอยู่ด้วย
พูด ลูกค้าจริงๆอยู่ด้วย
นะครับ ร้านนี้แบรนด์นี้
20 Nail Studio
20 ปีนะคุณผู้ชม
เข้ามาข้างในนะเจออันแรกก่อนคือกลิ่นสะอาดเลย
ใช่กินมันแบบ
พี่เน้นมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
จริงๆร้านทำเล็บควรจะ
จริงเหรอพี่นาย
อันดับแรกเลยคอนเซปต์ที่พี่บ๊อบบี้วางไว้อะความสะอาดต้องเป็นแนวแบบ high สูงสุด
ไฮยีนเลยแหละ
ขั้นสูงสุดคือต้อง 100%
ครับ
ครับ
เครื่องมืออุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยถูกทำความสะอาดกึ่งๆคล้ายๆกับที่น้ำยาล้างเครื่องมือแพทย์
เครื่องมือแพทย์อย่างนี้เหรอ ไอ้
ห้อง
เนี่ยอ๋อได้
ยา
ผ่าตัด
กลิ่นเนี่ยก็เลยแบบ
ใช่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 
อ๋อ
กลิ่น
ใช่
มันเป็นกลิ่นน้ำยาที่มันสะอาดมากเพราะว่าเราเด็กแอดมิดบ่อยไง
เอาเหรอ
ใช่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 
จำกลิ่นโรงพยาบาลได้
นี่เขามีหุ้นส่วนอยู่โรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลเขาก็ขอบคุณมานะเขาบอกว่าเขาจะมอบโล่ให้
เดี๋ยว พ่อเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่ออยู่เงี้ย
ทางพยาบาลบอกว่าขอบคุณมากที่ป่วยมันทำให้พวกเรามีอาชีพ
ผมป่วยบ่อย
อยากจะบอกว่าครึ่งหนึ่งที่เขาสร้างโรงพยาบาลเงินเขานะ
เงินเขา
เอาเรื่องมันเล็บเรื่องร้านเล็บก่อนพี่แบบพอเวลาคนมาถึงก็จะนั่งรอตรงจุดนี้ก่อน
พยายามเมื่อก่อนนะคะเราอยากให้ร้านเล็บเราออกมาเป็นแบบ character แบบว่า hang out คือแบบทุกคนสามารถมาสนุกสนานเสียงดังแบบนี้ได้แต่รู้ไหมว่าสิ่งที่เราคิดมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าความเป็นจริงคือลูกค้าต้องการมาพักผ่อน
ความเป็นจริงคือ ถูกต้องเหมือนมันนวดฝ่าเท้ามันนวดอะไรเงี้ยนะ
ใช่แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
ครับ
อ๋อ
เพราะเวลามาเนี่ยก็ต้องการความเงียบความสงบภาพที่เราคิดไว้กับภาพที่มันเป็นมันคนละเรื่องใช่แต่สุดท้ายอ่ะเราก็ต้องตอบโจทย์เพราะว่าลูกค้าเป็นคนเลือกอยู่แล้ว
เงียบ คนละอย่าง จากคุณผู้ชมหนูรู้สึกได้เลยว่าหนูอยากทำเล็บอ่ะ
ถ้าคุณ อ๋อเหรอ
แม่ขาอยากทำเล็บอ่ะ
จริงเหรอ
เนี่ยเล็บมือเล็บเท้า
โอ้ย
คุณต้องไปรายการครัวคุณต๋อยเดี๋ยวหนูนิ้วหนูไม่สะอาดเนี่ย
แล้วจะชินไหมล่ะเพราะปกติใช้ปากกัดอะ
<laughs>
ไปเดี๋ยวขอดูบรรยากาศข้างในหน่อย
มาเดี๋ยวให้พี่โกะทำด้วย
ได้
พี่สมมุติคนมา Twenty Nail เนี่ย รับได้กี่คน
ลูกค้านะคะ10แล้วก็11 12 13 14ได้ที14ท่านค่ะต่อ1รอบ
แล้ว หมายถึงว่าคนที่จะมาใช้อย่างเงี้ยพี่เขาต้องจองมาก่อน
ต้องจองค่ะเพราะว่าถ้าเดินมาเนี่ยสมมติว่าช่างกำลังนั่งลงอยู่อย่างเงี้ยข้างในก็ต้องรอรอบต่อไปแล้ว walk in มาได้นานๆทีนึงอาจจะแบบในช่วงที่จังหวะเปลี่ยนรอบพอดี
แต่จองดีกว่า
อุ้ยคุณโก้อยู่นี่เหรอ
สวัสดีค่ะ
คุณโก้ดี
มาทำเรื่องที่นี่ประจำค่ะ
อ๋อเหรอครับผม
จ้ะ
อ๋อวันนี้คุณมาใครครับ
อ่ะก็มากับคุณนี่แหละค่ะ
อ๋อเดี๋ยวครับคุณครับแล้วคนนี้
อ๋ออันนี้เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดในตอนนี้
อ๋อ ถ้า walk in ก็จะไม่ค่อยได้มีโอกาสเช่นแบบวันเสาร์มาช้อปปิ้งกับเมียอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนใช่ โอ้วันเสาร์ลำบากละเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะแน่นมากเพราะฉะนั้น walk in เนี่ยคุณจะอารมณ์เสียกับร้านเรามากเพราะว่าคุณจะจองไม่ได้แนะนำให้จองดีกว่าค่ะเพราะว่ายังไงอ่ะ
ได้เลยได้เลย
อืม
คุณมาคุณได้ทำแน่ๆ
หนู
อืม
มีการวางแผนทางเรา
ไม่เคยทาครีม
อืม
ก็วางแผนสำหรับช่างเพื่อคุณโดยเฉพาะ
พี่อย่างในคนหนึ่งถ้าเราพูดว่าคนมาทำเล็บเนี่ย
ค่ะ
ที่เนี่ยทำอะไรได้บ้างพี่
เอาตั้งแต่ตัดเล็บตัดหนังทำความสะอาดดูแลฝ่าเท้าดูแลผิวหน้าแข้งดูแลให้หมดเลยแล้วก็เล็บมือทั้งหมดอยากตัดสั้นอยากต่อยาวอยากเสริมอยากเติมอยากแค่ทาสีมีหมดที่เกี่ยวกับเล็บทั้งหมดเลยยกเว้นถอดเล็บไม่ได้ถอดเล็บต้องไปโรงพยาบาล
เหรอ เนี่ย อ๋อถอดเล็บไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาลอันนี้ก็คือคนของเรานะครับ
ส่วนใหญ่อะค่ะน้องๆที่เป็นวัยรุ่นแบบนี้ค่ะน้องๆก็จะทำเป็นแบบแนวธรรมชาติพร้อมกับทาสีออกไปไม่มีการเติมบางคนชอบต่อเล็บก็ต่ออันนั้นเป็นจะมี2ประเภทก็คือชอบต่อเล็บกับชอบที่ทำเล็บธรรมชาติของตัวเอง
อ๋อ อ่า ครับ อ๋อ
ใช่อย่างเงี้ยน้องๆวัยรุ่นก็ชอบทำเล็บบางคนอาจจะเพ้นเป็นการ์ตูนไปหรือเอาสีเป็นน่ารักน่ารักไป
ทำทีนึงมันอยู่ได้นานไหมพี่
ร้านพี่อะค่ะทำนานที่สุดพี่มั่นใจทำนานที่สุดเท่าที่คุณเคยเจอแล้วเอางี้ดีกว่าไม่กล้าเคลมว่าของเราดีที่สุดแต่ว่าร้านเรามีการเตรียมเล็บที่ดีเพื่อความคงทนที่คุณเอาไปใช้งานเมื่อไหร่ที่คุณเตรียมเล็บดีตั้งแต่เริ่มต้นนะคุณก็ใช้เล็บได้ยาวเลยสีก็จะติดอยู่ยาวด้วยมันอยู่ที่การเตรียมเล็บเด็กๆต้องฝึก
อืมอืม เออ ครับ ฮะ สมมุติมืออย่างผมนี่ทำได้
คืออย่างนี้ผู้ชายก็เป็นลูกค้าร้านพี่เช่นเดียวกันจะมีกลุ่มผู้ชายที่บางคนอาจจะเคอะเขินเวลาเขาทำร้านเล็บนึกออกปะเวลาอยู่ร้านเล็บก็จะเคอะเขินเดี๋ยวนี้ไม่เขินแล้วค่ะบรรดาผู้ชายอะค่ะบางครั้งอะค่ะเขาตัดเล็บตัวเขาเองอะมันไม่เป็นทรง
อ่าใช่ใช่ใช่ผมไม่แบบเอ๊ะ
ถูก
บางทีก็ตัดกินเนื้อตัวเองมั่งบางทีก้มทำเท้าตาก็ไม่ใช่ว่าจะดีสั้นมั่งยาวมั่ง
มองไม่เห็นนะ
จริงจริง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาให้ช่างเป็นคนตัดให้มืออาชีพตัดให้ดีกว่าปัจจุบันนี้ลูกค้าของเราเมื่อก่อนเนี้ยผู้ชายจะเป็นสักประมาณ
อ๋อ อืม
20% ตอนนี้ครึ่งครึ่งเลยค่ะ
โอ้โหจริงเหรอ
แล้วก็เป็นต่างชาติเยอะมากลูกค้าจะแบบมาทำเล็บโดยเฉพาะเลยแล้วก็มาทำความสะอาดตัดให้สั้นทำให้แบบดูสะอาดสะอ้านออกไป
โอ้ คนหนึ่งใช้เวลาประมาณเท่าไหร่พี่
ไม่เกิน1ชั่วโมงต้องเสร็จเพราะว่าเราใช้ช่าง2คน40นาที45นาทีต้องเสร็จขึ้นอยู่กับความยากของผิวหนังของแต่ละท่าน
อ๋อ อืม
บางคนเซนซิทีฟมากช่างก็ต้องระวังบางคนที่แบบสามารถที่จะทำได้แบบลุยๆเลยก็สามารถลุยๆได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะต้องทาสีด้วยก็เพิ่มเวลาให้ช่างอีกสักนิดหน่อยพี่ว่าไม่น่าจะเกินชั่วโมงก็น่าจะเสร็จ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าต่อเล็บต้องมี1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเพราะว่าเราต้องทำเล็บใหม่ให้คุณเลย
อ๋อ
ใช่
คุณช่างครับถ้านิ้วผมมันเป็นประมาณอย่างนี้มันพอเป็นไปได้ไหมครับ
<laughs> น้องเขาก็ได้นะเขาก็บอกก็ได้นะคะประมาณนี้
ออกมาครับ
<laughs> อย่างนี้ก็ได้อยู่
พี่มีคิดจะ ขยายมันออกไปอีกไหม
เมื่อก่อนนะคะพี่ขยายพี่พยายามที่จะแบบทำเป็นแบบแนวแฟรนไชส์
ครับ
แต่จริงๆอะค่ะพอไปแล้วอะมันเป็นงานที่ละเอียดมากมันเป็นงานที่ทำกับคน
หนูว่าหัวใจของมันคือการบริการพี่หนุ่มแม่
ถูกต้อง
และที่สำคัญคือหนูเชื่อว่าไม่มีใครดูแลได้เท่ากันหมดเพราะฉะนั้นพี่หนุ่มแม่เลยไม่ขยายหนูเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ ตอนแรกขยายแล้วก็เป็นปัญหาเหมือนที่โก๊ะบอกอะค่ะงานบริการของเราอะมาตรฐานมันตกลง
ใช่
เราเองไปเปิดเองที่พัทยาด้วยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็เหมือนเด็กๆก็อยู่ห่างไกลพวกเราการที่จะเจอกันพูดคุยกัน
อ่ะ
ครับ
อัปเดตกันมันยากมากอันนี้คือถ้ามีอะไรเราพุ่งมาได้เลยนึกออกปะมันอยู่ในกรุงเทพอะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานบริการที่มาจากหัวใจจริงๆมันเลยทำให้เราอะค่ะไปต่อในการขยายไม่ได้ก็เลยเอาทุกอย่างมารวมไว้ในร้านเดียวแล้วจบดูแลง่าย
ใช่ จริง perfect perfect
พี่โก้เคยทำเรื่องเล็บอย่างนี้บ่อยไหม
ตัวนั้นตัดเองแต่มันก็จะอย่างที่พี่แม่บอกแหละบางทีก็เบ้ซ้ายเบ้ขวาบางทีกินเนื้อตัดกึบไปอ้าวเลือดกินหนังไปแล้ว
และจะติดใจ
อันนี้ลูกค้าผู้ชายนะครับเดี๋ยวเราถามลูกค้าผู้หญิง
เดี๋ยว คุยกับกูเยอะๆก็ได้
ก็คือต้องสรุปก็คือต้องจองเข้ามา
ต้องจองค่ะ
แล้วเวลาจองเราต้องระบุไหมพี่ว่าเอ้ยเราอยากทำอะไรบ้างหรือว่า
ระบุเลยค่ะทุกคนจะระบุเลยค่ะเพราะว่าเราจะถามว่าอยากทำเป็น manicure หรือ pedicure ก็คือการตัดหนังกับตัดมือตัดเท้าอย่างเดียวใช่ไหมหรืออยากต่อเล็บหรืออยาก paint ด้วยบอกเราไว้เบื้องต้นคร่าวๆเพื่อที่เราจะได้เตรียมช่างและเวลาให้คุณได้ค่ะ
พี่แล้วสมมติลูกผม7 ขวบเงี้ยเอาเข้ามา
เด็กๆชอบมากวันก่อนลูกพี่2 ขวบกับ3 เดือนลูกค้าส่วนใหญ่เข็นลูกเข้ามาแล้วลูกก็มานั่งทำแล้วช่างก็เป็นมิตรกับเด็กมากเพราะว่าเขาจะเล่นกันเขาจะหัวเราะกันคือเด็กผู้หญิงอะค่ะผู้ชายหลังๆผู้ชายมีไหมนะ
มีค่ะ
เด็กผู้ชายก็มาตัดกับพ่อด้วยก็มีตัดเล็บอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวต่อไปลูกผมก็คงตัดกับผมแล้วล่ะครับ
มาได้เลยจริงๆอะค่ะมันเป็นเรื่องปกติแล้วอะตอนนี้การทำเล็บทำผมมันต้องให้มืออาชีพทำ
มัน หนู จริงๆหนูว่ามันเป็นการ cleansing คือเราไม่ได้คิดว่าเฮ้ยผู้ชายทำเล็บมันจะคิดอย่างไรหนูว่า
เราไม่ได้ทาสีออกไปนี่ใช่ป่ะเดี๋ยวนี้เด็กผู้ชายทาสีก็มี
จริง มันคือความสะอาด
ใช่ไหมมันเป็นเรื่องความสะอาดใช่ไหมหนู
เนี่ยถามกูคนเดียวก็ได้ไม่ต้องถาม
ทีนี้มีคนถามแล้วว่าพี่แบ่งเวลายังไงรายการสดพี่ทำ5 วันติดเลยแล้วพี่ยังต้องมาทำอันนี้แล้วลูกอีก
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อะมันใช้เวลาในการเรียนรู้กันและกันเยอะมากเมื่อก่อนนะคะพี่อยู่อีกสาขาแรกอะพี่ต้องไปถึงก่อนห้างเปิดพี่ไปพร้อมรปภ.
อ่า
แล้วพี่ก็เปิดร้านให้เสร็จพอเปิดร้านเสร็จทุกอย่างเซ็ตตัวเรียบร้อยพี่จะต้องออกไปถ่ายรายการพอพี่ถ่ายรายการเสร็จ3 ทุ่มพี่ต้องรีบกลับมาก่อนห้างปิดหรือถ้าห้างปิดพี่สามารถเข้าประตูพนักงานได้พี่ต้องเป็นคนมาดูร้านเป็นคนสุดท้ายพี่ทำแบบนี้อยู่ประมาณ4 ปีพี่เปิดคนแรกแล้วพี่กลับคนสุดท้ายตรงกลางไม่ต้องเล่าเพราะว่าพี่ออกไปทำมาหากินของพี่แบบนี้อยู่4
ใช่
ปี 5 ปี
อืม
ก็ถือว่าป่วยเหมือนกันแต่คุ้มค่ากับการที่พี่ทำแบบนั้นเพราะว่าระบบแล้วก็กฎการวางแผนโครงสร้างทั้งหมดมันแน่นตอนนี้
อ่า
อืม
พี่เข้ามาเฉพาะแค่มานั่งทำเล็บสวยๆแบบนี้แล้วก็มานั่งเมาส์มอยกับเด็กๆเด็กๆอยากได้อะไรก็เดี๋ยวเรามาประชุมกัน
อืม
อ๋อ
นานๆประชุมกันทีเจอกันทีหรือปีหนึ่งเนี่ยเราค่อยไปเที่ยวกันอีกทีหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นแบบทุกคนดูแลตัวเองได้เพราะทุกคนโตพร้อมกับร้านใช่
อืม ก็คือว่าสมมุติถ้าอันนี้ที่คุยกันคุณผู้ชมอยากทำธุรกิจผมว่าวันหนึ่ง owner เจ้าของก็คือคงต้องลงมาลุยก่อน
ใช่
เอาระบบให้มันเสร็จรูปแบบให้มันเสร็จ
ทุกวันนี้ที่ทุกอย่างมันโอเคอ่ะคือพี่หนุ่มแหม่มถ้าอย่างพี่ๆพนักงานที่ทำมาด้วยกันอย่างเงี้ยหนูว่าเขาคิดว่าเขาไม่ได้เป็นพนักงานอย่างนี้เลยเขาคิดว่าเป็นร้านของเขาเขาเลยดูแลใส่ใจ
อืม
ถูกต้อง
ลูกค้า
ถูกต้องถูกต้อง
เนี่ยหนูอย่างพี่สองคนเนี่ยเก๊
นี่คนนี้อยู่ตั้งแต่วันแรก day one ที่ร้านเปิดคนนู้นจะเกษียณแล้วนะคะแต่ว่ายังได้อยู่ฉันไม่ยอมเกษียณฉันไม่เลิกง่ายๆที่นั่งเตี้ยๆ
อ๋อ
ครูแพน
เนี่ยค่ะ
อืมแพง
ครูแพงใช่ แพงมากอันนั้นพี่ฝนนะคะพี่ฝนนี่คือ day one จนถึงวันนี้20
น่ารัก
ปียังอยู่กับร้านเพราะว่านี่คือบ้านเขา
ใช่
นี่คือครอบครัวเขา
นี่แหละพี่อ๋อหนูบอกงานบริการนะยังไงก็ได้ถ้าพี่ดูแลคนที่ให้บริการได้เขาจะคิดว่าที่นี่มันคือของเขา
ใช่
อืม
เขาไม่ได้คิดว่าพี่นี่มันคือเจ้านายเขาหรือว่าเขาเป็นพนักงานไม่ใช่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่พนักงานเขาคิดแบบนี้ความรู้สึกมันจะดีบริการอะไรเขาจะใส่ใจเหมือนกับลูกค้าเนี่ย
อืมอืม
ใช่
เป็นผู้มีพระคุณของเขา
อืม
คือเขาจะดูลูกค้าของเขาเองเลย
อ่า
อืม
เพราะว่าลูกค้าจะต้องลงชื่อว่าต้องการคนนี้
อ่า
อ๋อ
ใช่ทุกครั้งที่มา
อืม
หนูถามหน่อยว่าอย่างเงี้ยสมมติหนูทำเสร็จหนูมีให้ทิปต่างหากมีไหม
อ่าอ่า
ให้เขาได้เลยค่ะไม่รวม
อ๋อเหรอ
วันนี้ได้ดั่งใจไหมพี่
<laughs> พี่ happy ค่ะพี่ได้ดังใจ
เนาะ มันเกินคำว่าได้ดั่งใจพี่พวกพี่คิดดูนะ2 ทศวรรษนะ
พี่ร้องไห้ทุกวันปีแรก
ทำไมอ่ะ
พี่กลัวมันจะไม่ประสบความสำเร็จกลัวร้องไห้ทุกวันกับพี่บ๊อบบี้บอกว่าบ๊อบบี้บ้านเราต้องโดนยึดแน่ๆเลยเพราะว่าเอาบ้านไปธนาคารค้ำไว้กับธนาคารเราต้องแย่แน่ๆเลยบ๊อบบี้แต่สุดท้ายอะค่ะพอมาถึงตรงนี้20
อืม ค้ำไว้อ่า
ปีอะเราก็ไม่ได้ทำอะไรน้อยๆเราก็ทำมาเยอะเราก็ทำมาหนักมากพอผลที่ได้อะค่ะมันเป็นผลที่แบบเราไม่ต้องมาก็ได้แล้วอะ
อืม
เออเออ
เพราะทุกคนรักอาชีพของ
อืมอืม
ใช่ใช่
เขา
อืมอืม
ใช่ใช่
ใช่
อืม
มันไม่ธรรมดานะกับร้านทำเล็บที่อยู่มา20 ปีพี่คิดดูนะ
อืมอืม
มีหลายคนอยากทำบางคนก็มาดูร้านเรานี่แหละเป็น reference ก็มีแล้วก็มาช็อปช่างเราเป็น reference ก็มี
โอ้ยไม่ดีเลยอ่ะไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะ
<laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะอันนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วไม่เป็นไรแต่เด็กทุกคนเขาก็จะได้เรียนรู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ได้ง่ายสำหรับทุก
อืม
ใช่ใช่ใช่
คนที่จะเปิดนึกออกปะ
อืมอืม
งานบริการนะพี่อันดับแรกเลยนะคุณต้องเอาใจลงมาก่อน
ใช่ ใช่
ถ้าอย่างน้อยเนี่ยเราอยากได้ใจลูกค้าเราก็ต้องเอาใจเรามาแลก
ทุกคนนะคะเขาเรียนรู้ที่จะบริการผู้คน
อืม
ใช่
คือเราสอนไม่ใช่แค่เด็กๆทุกคนผ่านคลาสปฏิบัติธรรมมานะคะ
สอนวิธีคิดด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะเด็กๆรู้ mindset ด้วยนะคะเด็กๆจะต้องรู้ว่า
อืม
mindset เป็นยังไง attitude เป็นยังไงเป้าหมายของเขาเป็นยังไงทุกคนได้เรียนหมด
อืม พี่ผมถามนอกรอบอย่างเงี้ยสมมุติเราส้นเท้าแตกเราบ้านนอกไง
เขาขัดให้
เขินๆนะเขา
ไม่
นี่หนูก็เขิน
ได้เป็นน้องส้นเท้าใครก็แตกได้
อ๋อเหรอวันนี้พามาดูนะคุณผู้ชมครับสะอาดแล้วก็
อยากให้มาอยากให้
ดีอ่ะดีแบบที่ทุกคนพูดถึงเลยดีจริง
คือถ้าใครรักการทำเล็บนะคุณผู้ชมไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอยากให้มาลองดูว่า
เมนู
ก็เอาแป๊ะตะหม้อหนึ่ง
เมื่อก่อนพี่คิดยังไงรู้ป่ะโอ้ยลูกค้าเยอะๆอ่ะต้องเสิร์ฟแชมเปญเนาะอาทิตย์ละ1 ครั้งแล้วฉันก็จะเข้ามาวันนั้นแล้วก็เสิร์ฟโอ้
เออเออ เออจะก็จะ เป็นยังไงคะ
แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าบางคนผู้ใหญ่อยากพักผ่อน
ใช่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 
อยาก
ไง
ใช่
นอนอยาก
ก็เลยลืมภาพนั้นไปเลยฉันก็เลยทำอยู่กับผัวฉันที่บ้าน2
โอ้เอ้ย
คน
เอาเอ้ย เอาล่ะคุณผู้ชมครับเขาก็จะมีเป็นลายเมนูแบบนี้นะให้แบบชัดเจนเลยว่า
ใช่ คร่าวๆให้
ใช่ใช่ใช่
คร่าวๆ
รู้ว่าทำอะไรราคาเท่าไหร่เพื่อเขาเองก็จะได้ตัดสินใจ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ผมว่าวันนี้เราได้เห็นทั้งหมดแล้วนะคุณผู้ชมครับน่ามาจริงๆอยู่เซ็นทรัลเอ็มบาสซีชั้น
ค่ะค่ะ
4 นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ 20 Nail Studio
ครับผม ครับ
นะครับก็ช่องทางติดต่อตามที่เราขึ้นอยู่ตลอดเวลาแบบนี้เลย
ขึ้นเบอร์แล้วก็โทรนัดค่ะ
ครับ
ถ้าไม่
อยากให้นัดเนาะ
ใช่อยากให้นัดเพราะว่าถ้าเดินมาแล้วเดี๋ยวจะผิดหวัง
อย่า walk in เลย จริง
วันหลังเรานัดกันเนาะเธอเนาะ
เดี๋ยวถามน้องเขาอยากนัดกับพี่ไหม
คุณผู้ชมขอบังได้ไหม
วันนี้ที่เรามาหาพี่หนุ่มแหม่มเนี่ยถ้าเปรียบทุกๆอย่างนะครับพี่หนุ่มแหม่มเหมือนเดินนำหน้าพวกเรามาพาน้องๆมาไม่ว่าจะเป็นการวงการบันเทิง
โอ้นี่เป็นแม่ผมเลยแหละให้คำปรึกษาทุกเรื่องเลย
ถูกไหมและเป็น เหมือนเป็นครูเป็นอะไรทุกอย่างนะครับ
โอ้ขอบคุณ
พี่หนุ่มแหม่มเป็นครูทั้งทางด้านการแสดงในวงการและเป็นครูทางด้านทำธุรกิจหนูเชื่อว่าถ้าใครอยากจะประสบความสำเร็จคุณเคยคิดไหมถ้าคุณมีธุรกิจสักอย่างหนึ่งแล้วจะอยู่ให้มันได้20 ปีเหมือนพี่หนุ่มแหม่มวันนี้เราพามาหาพี่สาวที่เรารักมากที่สุดคนหนึ่ง
ใช่ตั้งใจมาเลยครับวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มแม่มากครับ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณนางแบบชื่ออะไรนะคะ อะไรนะคะ
ข้าวโอ๊ตน่ารักมากเลยเรียบร้อย
ฮะเดี๋ ยวเมียกลับไปฆ่าตายเขาโอ๊ตครับ
มันใกล้ไป
089นะครับ
ขอบคุณสถานที่ขอบคุณเซ็นทรัลเอ็มบาสซีนะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ Twenty Nail Studio ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่อนุญาตให้เราวันนี้ขออนุญาต
เสียงดัง
โวยวาย
เสียงดังครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มแม่มากๆ
ยินดีค่
พี่น้องแม่
ครับเอาละวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปนะแต่หนูยังไม่ไปนะหนูติดก่อน หนู
ทำไหม
ให้ติดก่อน
ไม่พี่เดี๋ยวผม
ไม่ทำเหรอไปไหน
พอดีน้องก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผม
อ๋อโอเคได้ได้